แล้วนี่ครับก็คือช่องพวกเรานะครับnaam888นะครับนี่คือช่องของพวกเรานะครับเราก็จะทำการถ่ายรีวิวของเล่นประเภทนี้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับช่องnaam888นะครับนี่ของเล่นเต็มไปหมดเลยนะครับ
สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กับของเล่นมากมายเลยวู
วันนี้นะครับเราก็จะให้ดูของช่องพวกเรานะครับว่าจะเป็นการรีวิวของเล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นใส่ถ่านอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้า
้
dinosaur เราก็จะเอามา เดินให้ดูนะครับว่าเราซื้อมาราคาเท่าไหร่อันนี้เราซื้อมาราคา199 บาทนี่เป็น dinosaur ทีเล็ก
โห
แล้วเราก็จะมีของเล่นแบบสัตว์อีกมากมายนะครับอย่างเช่นเจ้าคิงคองตัวนี้นี่ แล้วเราก็จะเอามาเดินให้ดูว่าลักษณะการทำงานของเล่นแต่ละอย่างเป็นอย่างไร นี่ก็เป็น dinosaur บังคับรีโมทนะครับแล้วเราก็มีพวกเจ้า รถแมคโครด้วยนะครับนี่เจ้ารถแมคโครนะครับเราก็จะเอามาสไลเดอร์แล้วของเล่นในกล่องของเรานะครับนี่ ก็จะมีนี่เห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยมีเจ้าคอกโคไดจระเข้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีของเล่นประเภทชิ้นเล็กๆด้วยนะครับที่เราจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
และก็มีเปิดกล่องรีวิวด้วย
นี่เปิดกล่องรีวิวนะครับอย่างเช่นตัวเจ้ากล่องนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าคิงคองนี่เราก็จะเปิดกล่องถ้าเราซื้อของเล่นมาใหม่เราก็จะมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูกันในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เราก็จะมีของเล่นอีกมากมายทางนี้ครับ นี่เต็มกล่องไปหมดเลยนะครับนี่นะแล้วก็อีกกล่องนึงเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในครับว่าของเล่นเราเยอะขนาดไหนไปเลยครับ และนี่ก็คือห้องของเล่นของพวกเรานะครับที่เราจะมารีวิวกันเรื่อยๆนะครับก็จะมีพวก dinosaur ตัวใหญ่ด้วยนะครับนี่อย่างนี้เราซื้อมา งานลิขสิทธิ์แท้ราคาแพงก็จะเป็นยังไงเราก็จะรีวิวสินค้าราคาแพงให้ด้วยนี่ ตัวนี้ก็อินโนมินัสเล็กนี่อ้าปากได้นะครับตัวใหญ่แล้วทางนี้ก็เป็นกองๆเลยฝั่งนี้ก็มีนะครับแล้วดูมุมกว้างๆนะครับนู่นดูมุมกว้างๆของเล่นเราเยอะแยะมากมายเลยดูนะครับเพื่อนๆเป็นไงครับ นี่ ถอยมาหน่อยครับให้ดูมุมกว้างๆว้าวนี่นะครับห้องของเล่นของพวกเราที่จะมารีวิวนะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับโอ้โหมีทั้งรถบังคับด้วยนี่แล้วก็เจ้า dinosaur ตัวใหญ่นะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เท่ากับตัวผมเลยนะครับเห็นไหมนี่เรามีหลายสายพันธุ์มากนะครับ นี่ ก็จะรีวิวของเล่นเหล่านี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วเราก็มีของเล่นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องของพวกเรานะครับ แนวการรีวิวก็จะลักษณะแบบนี้นะครับ ของเล่นเปิดกล่องเห็นไหมครับเยอะแยะเลยมีช้างด้วยนะครับ นี่โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่องของพวกเรานะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีของเล่นอะไรมาอัปเดตนะครับ เราก็จะมาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยครับ
ช่องของเราช่องอะไรนะ
ซึ่งช่องnaam888 นะครับ โอเค